โอ้ยกวางเดินผ่านพอดีขออนุญาตยิง โอ้แนวเฮ้ยพี่ พี่จ๋า ไอ้ <laughs> ผมว่าผมโดนกวางสวบแล้วทุกคน สวยแล้วทุกคนช้าๆดิพี่ไม่ไหวกับไอ้นี่แล้วไปไปไหนก็ไปไปอะไรวะ มา โอ้ซ่า ว้าย ไม่ไม่ไม่ผมไม่เข้าผมไม่เข้าแน่นอนพี่ อืมขี้แทบไหลอ่ะสวัสดี ไม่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 ต้องใส่หัวไม่ต้องใส่หัวพี่ผมขอร้องผมขอร้องผมขอร้อง โอ้โหคุณพี่ทำไมหน้าหลักเกมมันเป็นอย่างงี้วะนี่มันเกมสำหรับเด็กอนุบาลเล่นป่าวะเนี่ยพี่เฮ้ยอ้าวตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Hunting หรือว่าการล่าสัตว์ดูจากหน้าปกเกมแล้วเนี่ยคุณจะพูดอะไรวะคนก็น่าจะเห็นไอ้กวางเออเออที่มันยืนอยู่ตรงนี้แน่นอนฮะวันนี้เราจะมาพีแคลกวางกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาออกเกมดิพี่รออะไรอ่ะไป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 โอ้โหคุณพี่เมาโคตรช้าเลยโอ้เสียงนกเสียงไม้ช่างเป็นบรรยากาศที่ดีซะจริงแล้วคือผมผมต้องไปยิงกวางเลยเหรอพี่เปิดมาพี่ให้ผมยิงเลยเหรออันนี้เหรอนู่นเหรอ <laughs> นี่กวางจริงเหรอเนี่ยพี่น้องหนูน้องหนูขออนุญาตนะจ๊ะพี่แควโอ้พี่จ๋าโอ้โหทุกคนมันมันอาจจะแบบว่าโหดร้ายนิดนึงนะทุกคนนะ แล้วคือเรายิงแล้วเนี่ย ซ้ำศพเลย <laughs> ไปกดตัว อี โอ้ยเสียงอะไรวะแล้วคือผมต้องเอาไปไว้ในไลฟ์รถสินะทุกคน โอ้ยเสียงโคตรน่ากลัวอันนี้คือตามัน ตามันแดงโอ้พี่ซูมแล้วโคตรน่ากลัวเลยอะไรวะรีบจบรีบจบไหนอีกไอ้นู่นอีกงานไวพี่แคลโอ้โหโคตรเก่งไปดิพี่รออะไรอ่ะ เอออะไรอ่ะไม่มีกวางอยู่แถวนี้กดตัว คิว เพื่อเรียกกวางเฮ้ยพี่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 จะโทรหากวางเหรอวะพี่มีเบอร์ติดต่อกวางด้วยเหรอพี่เก่งเกินบางที
Oh my god!
ไหนกดตัว คิว ดิวายอะไรอันนี้อันนี้แพะแพะหรือเปล่าวะพี่แล้วไหนกวางผมอ่ะ <laughs> ผมกลัวแพะมันจะออกมาว่ะทุกคนพี่จ๋าอยู่ๆบรรยากาศก็เงียบเสียงนกเสียงไม้ผมหายไปไหนอ่ะไอ้นี่ใช่กวางป่าวะเนี่ยขออนุญาตยิง เป็นท่าลมที่สวยงามที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาโอ้โหว้ายสะดุ้งทุกทีเวลาที่หยิบมันขึ้นมาเลยเว้ย แล้วคือผมผมต้องเรียกกวางอีกใช่ไหม เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อะไรอ๋อ กวางกวางทุกคนปกติผมไม่ได้ยินเสียงเสียงกวางเดิน no scope ด้วยเป็นไงโคตรเก่งเก็บดิพี่ ไปกันต่อกี่ตัวแล้ววะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่อันนี้ห้าแล้วคือผมเวะอีกตัวหนึ่ง go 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 ยาวยาวเฮ้ย เอ้าอยู่ๆก็ไม่วิ่งเฮ้ยพี่ทำไมไม่หนีผมอ่ะพี่เป็นโอกาสดีในการทำปกคลิปอ้าวพี่อะไรวะไปไหนอ่ะ <laughs> พี่อยู่นิ่งๆก่อนดิเออเออกินหญ้าไปไม่ได้อีกมุมนี้ไม่ได้อีกเอาสัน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 พี่จะดันผมทำมะเขืออะไรพี่เพื่อนนี่กวางนี่มันโอ้ยก้าวร้าวจังวะเอ้ยเอ้ยได้ปก <laughs> อ่าอ่าอ่าหยุดหยุดกินหญ้ากินหญ้ากินหญ้าเหอะพี่กินกินกินเฮ้ยเออเฮ้ยช้าดิพี่ไม่ไหวกับไอ้นี่แล้วไปไปไหนก็ไปไปอะไรวะ มา โอ้ย ว้าย ไม่ไม่ไม่ผมไม่เข้าผมไม่เข้าแน่นอนพี่เฮ้ยเสียงคนเหรอ เหมือนผมได้ยินว่าเฮลเฮลอะไรวะแต่ก็เหมือนเสียงกวางนะผมโคตรเกลียดเสียงอย่างนี้เลยอะพี่พี่เอาเอาขับรถกระบะเข้าไปได้พี่ เฮ้ยให้มันจบจบไป โอ้โหเสียงโคตรใกล้ เสียงโคตรใกล้ขออนุญาตเดินห่างๆเฮ้ยอะไรวะแดงๆนั่นรถผมเอ้าพี่ scope ผมค้างเฮ้ยหรือว่ามันจะล็อก scope สวัสดีครับคุณพี่แถวนี้มีใครอยู่ไหมเอ่ยเฮ้ย scope อ๋ออ๋ออ๋อเกมเกมเกมอย่าบอกนะว่าอะไรวะ <laughs> มันเป็นเกมสั้นๆนะเว้ยทุกคนแต่ทำไมผมต้องมาเริ่มใหม่ด้วยวะให้มันจบๆไปเร็วๆมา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 ไอ้กวางตัวไหนมันตัวไหนโผล่หน้ามามันโดนหมดมามาตัวไหนอีกมา มางานไวงานไวพี่พี่พี่ก็ขึ้นมาดิไอ้นี่มันดื้อจังวะ ไอ้นี่ โดน มันอุ้มดีละหลายๆตัวไม่ได้เหรอวะ นี่ไงเจอแล้ว โดนแตกหนึ่งสวยพี่สวยโอ้ยพี่ก็เก็บมาดิ <laughs> เฮ้ยจากเกมหลอนๆมันจะกลายเป็นเกมหัวร้อนแทนแล้วนะเว้ยพี่วิ่งทำไม กวางทำมินวิ่งทำไมหยุด แม่นจัดพี่ เฮ้ยจะมาโอ้ยไอ้นี่วิ่งเร็วไอ้นี่วิ่งเร็วไอ้หนูนี่วิ่งเร็วงานไวจัดไม่มีใครหยุดผมได้นะบัดนี้ไหนเฮลเฮลมาไหนไหน ไหน ว้ากลัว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  ทุกคนผมกลัวเสียงนี้ว่ะ เออ เฮ้ยเสียงเฮ้ยทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังวะเมื่อกี้ ไม่ต้นนี้ก็ต้นเนี้ยผมว่าเออ ไหน ไหนไหนอะไหนไหนอะโอ้โอ้โอ้พี่ไหนเฮลเฮลผมอยู่ไหนเนี่ยไหนอะ ไหนวะโอ้อ๋อข้างล่างเหรออ๋ออันอันนั้นคือโดนกินผมต้องยิงใช่ไหม ว้าวพี่คุณพี่ผมขอโทษครับ ว้าว ฮะ จะออกไปล่าสัตว์อีกแล้วเหรอใช่ทำไมล่ะฉันมีลูกสาวที่ต้องเลี้ยงนะและฉันก็เก่งแค่การล่าสัตว์เท่านั้นด้วยฉันคงไม่สามารถทำงานอื่นได้อีกตลอดชีวิต เอ กลับมาทำไมแม่ใครมันบอกให้กลับมาวะไอ้นี่มันหลอนนี่วะ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ไอ้นี่มัน โอ้ หูเกมหูเกมไอเหกูมผมไม่ได้คิดว่ามันจะต้อง มีตอนกลางคืนผมว่าตอนเย็นก็หนักแล้วนะครับพี่จ้าใจตัวเองอย่านะครับอย่ามีตัวอะไรวิ่งตามนะครับเกินน้ำลายดังเอื้อกเลยทุกคน <laughs> มีแบ๊อยู่ด้วยคุณพี่อะไรวะทำไมต้องมาตอนกลางคืนวะพี่ผมรู้ว่าพี่อะ ไม่เอาไม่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 เฮลแล้วพี่ทำไมอยู่ๆผมกดคิวแล้วเสียงมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมมันหลอนจังวะพี่ไม่ไม่ไม่เอาไม่เรียกพี่อย่าเพิ่งอย่าเฮลเลยโอ้ยเสียงโคตรน่ากลัวโอ้ยกวางเดินผ่านพอดีขออนุญาตยิง แนวเฮ้ยพี่ พี่จ๋า ไอ้ <laughs> ผมว่าผมโดนกวางสวบแล้วทุกคน สวยแล้วทุกคนไอ้นี่เกมมันบั๊กหรือว่าเขาตั้งใจจะให้เป็นอย่างนี้วะแล้วคือผมต้องเดินเข้าไปใช่หรือไม่ทุกคนตอบ ไม่เอาไม่เดินไม่เดินพี่ผมปุ๊บปั๊บรับโชค ทำไมไอ้กวางนี่มันนิ่งวะเอ้า อะไรเลยเอาสรุปบั๊กเหรอพี่ เอา เอาคิดว่าผีหลอกอะไรวะพี่โดนยิงแล้วไม่ล้มเฉยโดนยิงแล้วยืนนิ่ง พี่จ๋าเฮ้ยจะมาโหดิ อืมขี้แทบไหลอ่ะสวัสดี ไม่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 ต้องใส่หัวไม่ต้องใส่หัวพี่ผมขอร้องผมขอร้องผมขอร้องอย่าหันมามองผมนะเว้ย ไม่มีอะไรเฉยอะไรอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ พี่จ๋าเดินมาตรงนี้ได้ไหม พี่ครับผมไม่เดินเข้าไปนะพี่จ๋าเดี๋ยวผมขอขอนะพี่ <laughs> ผมโดนแน่เลยว่ะทุกคนนะโอ้ยโอ้ยจะเป็นไข้วะให้มันจบจบไปให้มันจบจบไปให้ให้มันจบจบกลับบ้านดิรออะไรอ่ะไม่เล่นละเกมอะไรวะ เสียงเท้าไม่ได้เกินใช่หรือไม่ จะปิดไฟใช่ไหมวะ ตายยัง ตายยังพี่จ๋าพี่จ๋าผมผมกลัวนะครับพี่จ๋าพี่ครับผมขออนุญาตหลับตานะครับทุกคน เฮ้ยวิ่ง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  วิ่งเจอไปที่ประตูเฮ้ยจะมาโฮ ฮะฮะฮะเมื่อเมื่อกี้กวางผมกลายเป็นคนเหรอ <laughs> อะไรวะเกมจะไปล่าสัตว์อีกแล้วเหรอใช่ทำไมอ่ะฉันมีพระเจ้าที่ต้องเลี้ยงดูโว้ ข้างบนมีอะไรปะวะ เจอ อะไร อะไร อะไรฮะ เออ อะไรพี่ พี่จ๋าพี่ผมทำอะไรพี่อะไรพี่พี่อะไรมาเนี่ยพี่ฮะ กวางมันจะมา jump scare ผมบอกว่าพี่เอา เฮ้ยอะไรวะเกมเอาก็นั่นแหละคือทั้งหมดของเกมนี้นะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าข้อสรุปของคลิปนี้คือความผิดพลาดคือบทเรียนแต่ปลาตะเพียนคือชื่อปลาเจอกันคลิปหน้าจุกกู้กระดูวูอะไรวะ